บ่อันหลวงพ่อบ่อันตาเบเพิ่น
หลวงพ่อ
เอามาเพิ่น
อ๋อ
เอาเอาเอา
อ้าว
เอา
ของพระ
เอามาบเลยนี่
หมายสี่พันบ่นี่
ว้า
อ้าว
ฮู้อีก
หูอี
โอ้ยเคยชื่อ
เด็กจะออกยังมื้อนี้นะ
แม่นซะบ่
โอ้เด็กนะเด็ก
อืมอ่ะสบายดีก่อน
เด็กกี่เก็บไปดี
เด็กขี้เก็บบ่
สบายดีอีกเทื่อนึง
เด็กกี่เก็บ
โย
แท้บ่
เฮ้ยเขาใจตรงกันแท้น่ะ
น่ะ
หือ
อีป่าห้อยเลย
เอาเลย
บ่อ๋อสีเดียวกันอีกเนาะ
เจ้าว่าสารน้อยท้องสบ
เออ
อืม
แม่นบ่เบิ่งได้ใจว่าเท่าเบิ่ง
ก็บอกว่าแม่จะบอกผู้เป็นเนาะแม่จะไปบอกเราเราตัดผู้รุ่นที่เนาะ
เอา
แม่นบ่
แม่เราบ่ได้เป็นเพิ่นหาเรื่องให้เราเนาะ
อืม อืม
ตัดหัวโลนนั่นแล้วคือผมเพิ่นหยังอยู่
ตะกี้อะเนาะ
อืมจะไปเล่นบ่
ตะกี้พุ่นติ
อืม
โอ้
ไปโรงเรียนเห็นอยู่
อืม
เออฉันบ่ให้มาแต้มตาแต้มหูให้เจ้ามื้อ
คือเพิ่นเขียนยังไงนี่นะอ่านเลย
ฮะ
อ่าเจ้าเอ็ดเปลือนั่นน่ะ
เขียนอีกแล้ว
อืม
กดคำเลย
เขียนมื้อนี้บ่
เนาะอ่าต้นต้นดอกไม้งามเพิ่นว่าเนาะทุกคน
อ่านให้มันฟังแหน่จ้าบุญเปียง
อ่านดูสามะนาว อ่านเป็นอยู่บ่เลย
เห็นอยู่
ไพ่แต้มไพ่แต้มหน้าให้คืองามใช่ไหม
อ่านดู
ปิง
โอ้สปริง
อืมคือว่าแต้มเองนะมันบ่จะงามขึ้นกว่าเก่าหั้นเด้ซะ
ใช่
เป็นได้ไปไทยมา
ม่วนอยู่
ม่วนบ่คือมาไวแท้
เพิ่นพามา
อืม
เพิ่นพา
จะไปเที่ยว
ว่ามานำได้
มาเอง
อีกบ่ไปนะ
บ้านนี่นะ
บ่
แม่นบ่
ไปหาผัวบ้านนี่
ไปเที่ยวอีกบ่ไปไปรอบนี้นะ
ไปหาโพ
อืม
ได้มานำเลยเอาคือมีเห็นมันนี่ไปทางไหนแล้ว
ไปเลยพบดีเลยคุยเครื่องห้อง
เอาเลย
อ้าวดีไว้แท้เห็นคนมาได้บ่
แม่น
อืมย้านเพิ่นอายเนาะ
มันใหญ่ลูกหน่อยเลยใหญ่ลูกน้อย
เออเออเออกินข้าวแล้วมื้อนี้
เขานะ
อืม
เขากินอะไรถ้าตำทั่วบ่แซ่บหรอก
บ่เอ้าแซ่บแหละตำบักถั่วปิ้งไก่เด้
แซ่บตำบ่แซ่บ
เพิ่นย่านหมู่
ไปตำบ่แซ่บทางหลังน่ะตำบ่แซ่บ
อ้าวไปทางหลังข่อยบ่
บ่
เออเจ้าโอ้ย
เออ
แซ่บ
บ่
อืม
เจ้าคือมีตามเองจ้ะ
ไปบ่ได้ถ้าถูก
ฮะ
เว้าเว้าเฮ็ดบ่แซ่บรอบหน้าเพิ่นบ่ได้กินเด้อรอบหน้า
สุ
ไปไม่ได้วานนี่คือแลนอยู่จ้ะ
ฮะ
วานนี่คือเห็นแลนอยู่
มานี่มานี่ไปได้อยู่
วานนี่อะไร
บ่นี่ไปบ่ได้นี่
จะไปเปล่าวานนี่นะ
ดอกกระเจนะฮะ
จะไปเปล่าวาน
ไปไปหาชื่อขนมมาแต่สี่โมงวานนี่มาหอดแต่ไทยเมารถก็ได้
อืม
อืม
นอนเบิดคืนคืนนี่
บ่
เมารถ
แม่นเมาเอ
เออ
มื้อนี้ไปไม่ได้เนาะมื้อนี้นะ
แม่น
คือเห็นโดดเหินจ้ะ
อืม
ดูดิ
โดดดิน
ย้อนย้อนย้อนอดีตบ่แต่น้อย
โอ้ บ่ย้านบ่ เออตัวโดดลงไปบ่เจ็บบ่ซะอือแต่
บ่เจ็บ
อยากไปลิดบ่อยากไปลิดอีกแล้ว
อืม
วิ่งตอนฉันเนี่ยใช้บินตรา
ไผ
ตอนใช้บินตราตะกี้นะ
เออแม่นบ่อยู่นี่นะจ๊ะคือบ่ตัด
นี่
แม่น
เอามีดไปผ่าหมูอะกระโดดคนเด้อ
เออเพิ่นอยากพาหมู่
สัมภาษณ์
ผ่าให้เพิ่นเบิ่งไงไว้แน่บ๊ายบายเอาไปโดดมาแน่
เออเพิ่นอยากกินแล้ว
อยากกินอยากกินแหละ
มือก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวลึกเนาะไปลึกขี้หมูเนาะไปโทษดีเนาะ
อืมแม่นแหละเนาะไผสิเฮ็ดบ่
บ่ได้คันเฮ็ดจั่งนั้นแล้วหมู่ก็มาหาได้มื้อน่ะ
เอาไว้ในรีโมทอ่ะ รีโมทโทรทัศน์ไปพู
อืม
ไม่ไม่รู้สบายวะฮะ
เสื้อ มันน้ำถึงน้ำเปียก
เออเอาไว้บ่ได้จะเบิ่งไม่ได้ได้นั่นน่ะ
พิงเอากระโตกเอามีดมาแน่
เจ้าพาเป็นบ่
เป็น
มีเขาพาเออบ่
เอาจะผ่านอ่ะ
อืมอ่าให้สนุกพาเออ
เอาหนักแค่แค่แค่นี่
ไปพี่มาทางพี่เจ้านะสนุก
อ้าวหนักแท้
มากมากใหญ่
หัวคนได้นี่นะหัวคนได้อยู่
พี่สนุกมาพาทางพี่เจ้านะว้าว
อย่าโยนนะ กินได้นะ
อ้า
วู้
กินเด้อจะนอนมันแตะจะไม่ได้กินได้เนาะ
แต่กระมงจิ้มกินแล้ว
สุกอยู่บ่นี่
ชุกอยู่บ่นะ
อภัยเราเนี่ย
ไป
ทายเบิ่งดูสุกอยู่บ่
ขึ้นไป
อืมเบิ่งดูสุกบ่
อ้าวนี่ไง
จักดิ
เอางูสื่อใจน่ะ
มันหิน
หน้าโรงเรียนเลยเช็ดได้มีดนะ
สีชมพูเนาะ
ไม่เช็ดเช็ดเออเช็ดปากมันนะมีดนะมันดำเลย
ไปต่อยามาเรียบร้อยบ่
ยาให้เบิ่งเลยยาใหม่นะ
อย่าอยู่
อืม อยากนอนแล้วบ่จัก
อืม
อยากพักผ่อนก็บอกได้เนาะ
เอ้ยเขานะอ่านเป็นอยู่
ก้อย
เออ
พาพาไปทางไหน
นะ
บ้านเสนอมามาเลย
เพิ่นนะอ่านเป็นอยู่ให้เพิ่นอ่านให้กว่า
อ่าแสดงว่ายังไม่กินมันนะ
อืมอะไรเพิ่นดูสนุก
เอานั่นกระตุกนะ
อืมสาวมะนาวเพิ่นถ่ากินแตงโมพุ่น
ของเงินเนี่ย
ฮะ
ของเงินเนี่ยชื่อยากิน
บอกเลขก่อน
อันน่ะ
นี่มีกระเบื้อ
เอ่อแต่
เป็นภาษาอังกฤษได้อันนี้นะอ่านอ่านอ่าน
โอ้ยออกแล้ว
เอาเลย
เออ
มีไม่เป็นไปคือมันได้เราอ่านเป็น
เอาไหม
มีกระเบื้อคือเก่า
เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
แม่งก็เบื่อคือเก่า
เย็บจ้ะเย็บ
นี่ตัวไหนเป็นอย่างนี้
เย็บจ้ะ
ฮะมันสิออก
เย็บ
ในเน็ต
บ่
อ่า
จับเจือเลย
ประกอบด้วย
ขี้เข็บ
แม่จะไปร่วมศีลอยู่บ่เดี๋ยวมืออีออกเลย
มีแต่ตอนแรกเพิ่นว่าสิมาหาแล้ว
ยัง
เออ
เนาะ
ยังคือกัน
ไปคลองไปฝากไปชื่อมาบ่
ครูเขาไปซื้อแล้ว
ไม่ได้ออกแล้ว
มาเลยชู
หลายคนบอกว่ากินอันนี้เยอะ
ชูว่านะ
ชุกพอดีกินเลย
สุกบ่คัก
ได้ยังมาแต่ไทยใช่บ่ของฝาก
เออใช่ของฝากมันเผานะ
มันเผานะ
มันใส่กระสอบมา
เออ ว่าบ่ใส่กระสอบมา
บริชื่อใช่ผมไปจอดรถ
ในเรื่องไวเซอร์นั่นมา
เอออู้
ผมไปจอดรถ
บอกคนมีเจ้ารถ
โอ้ยมีกันเข้าเนาะ
ในเรือไวเซอร์อันอย่าเซอร์กระสอบเนาะว่าอย่าเซอร์
กระสอบมาสิ
อืม
หลายๆจุ
ให้คนละหัว
แต่สิบสองโมงโน่นทับเอา
เองโดนมาต้อนตัวใด
อ๋อแล้วแม่นี่ลืมเอาไปนั่นเลย
อืม
เอาไปก็เด้อปิงหนึ่งนะมันเต็มแล้วอ่ะ
อืม กินไหม
เอายอไปสีมึงดู
กินไหม
ซื้อไว้กินแล้ว
กินโลด
ซื้อมาตอนเจ้า
อืมหวานบ่
มันอ่ะเอาละ
เอาแล้วนะเอา
เอาไหม
ใจ
โอ้ให้กินดิ
เออ
เอา
ไปกินไปแล้วนะฮะ
เออ
ไม่กิน
ให้ได้ค่ะ
ไม่กินก็ให้เหตุแต่นางน้ำมันถึงไม่กิน
เนาะ
งานขัวเก็ตเนาะปลูกได้
บ่
ทำไมแม่เด้อ
จะเย็ดไปเริ่มไหนมันนะ
เมื่อกี้เห็นในปลูก
มันจะไปปลูก
อย่าไปปลูก
ปลูกไม่ได้ดอก
ไม่เองถูกอ่ะ
ว่าเมียจักสองจำเดือนสองเดือนปลายพุ่นเอาไปเมียไปเมียมันอยู่พาไปซักยาว่านี่จังว่าไปเข้าห้องน้ำพ่อไปเข้าห้องน้ำลักไป
เราไปอีกบ่
เออ
ลักไปหาโทรหาจากบ่ม่อนรัดช่วยเพิ่นหาช่วย เป็นช่วงชั่วโมงเราหาเพิ่นออกแต่
สัมภาษณ์แม่เพิ่นต่อไป
ห้องน้ำ
เออ
อืม
มันหลาย
เอาชื่อหมักบัวมาให้อะ
บัวสีอีกบัดนี้
หมักบัว
ไม่ได้มาโบนะได้แต่มาอันโมนี่มาโบนะน้ำแห้งแล้ว
มีแต่มังโม อืม
มา
มาดู
เฮ้อคอยไปหล่อหานั่น
มาก็ลอง
งวยพมอเพ
ยังเห็นนะ
ฮะ
เดี๋ยวก็อยาก
เฮ้ยพมอไปอยู่
น้ำแห้ง
ตายังบ่ลุกเพิ่นน่ะลุกได้หาก12โมงน้องว่ากูสิกดโทรศัพท์นี่เมียนเอาถอด
ว้า
ตามเบิ่งไป
เสียบ
เออ
ชักยาเสพติดใช่
บ่
แมันบ่
แม่นอยากนอนเลย
เป็นอะไร บ่อยากนอน
ยังเล่นด้วย
อืม บ่
กินยาอยู่ค่ะบ่ได้ไข้ขึ้นบ่ซะ
แม่
หาก็เป็นเอานี่แหล้วเนาะ
มื้อวานนี้เพิ่นอยากได้หยังอยากได้เงิน
เอาไปหาดเลนแต่มาแต่รถมาแต่มุกเลยก็ลงแต่รถแต่ขึ้นมา
อือฮึ
ตู้ชิดว่าอ้าวยานี่กินเวลานั้นเวลานี่บ่ทันได้ชุดเสียงโหลดชานแดนเลยแดนก็ไปเอาขนมมาห้านเขาบัดนี้
เออ อา
แล้วตู้ชิดว่ามาบ่เงินบ่ได้เอามาพุ่นน่ะตู้ชิดว่าเงินเต็งบ่ได้เอามาพุ่นน่ะได้แต่ไผคือเพิ่นเอาให้แม่แสนหนึงได้แม่ไปสิงขายขนมมาเด้อมาเงินกูได้เพิ่นว่า
อืม อืม อืม
บ่แม่เสียเมียยันตู้จิกว่ะ
อืม
เออ
ไม่ถูกเอาว่าเป็นไร
งามเนาะ
อืม
ไผซื้อให้นะ
เจ็บแท้ว่าตู้ชิด
ว้าว
ผู้บ่าว
มากระโดดเพื่อนเลย
อืมผู้บ่าวหลายดีเนาะ
ไป
ว่ายังสิชื่อตะนางบัดนี้นะไผว่าชื่อตะนางมาขังกันชานบัดนี้
ชื่อโทรศัพท์ให้หลายเครื่องเลยสิดีเอง สี่ใบอยู่ว่าปัดเองเปิดว่า
ยันโดดลงใช้เชาว่ะ
มีได้
อืม
ทั้งชานก็พี่ได้บ่
โทรศัพท์ดิ
ก็มีสิขายต่อ
ทางบันดอกบันไดมันมีทางลงว่ะเนาะของรักษาคนใหญ่ว่ะ
บุญนั่นว่าเดี๋ยวชามนี่ตัวลงบ่
ลง
เจ้าเด้
มันจะรูดเนาะคือไปดิ่มจะรูดเนาะ
อืม เออเออ
โดดปิ้วลงไปเทิงเนาะอ่อน
เออ
เจ้าก็จะขึ้นบ่
นุ่มโดด
เจ้าบ่ย่านบ่ก็ว่าใส่คนมันไผตุนเพิ่นถามว่าบ่ย่านจังขี่ว่ารถยนต์เจ้าเพิ่น
พอชวนหมูโดดแล้วเพิ่นไหนเพิ่นเคยโดดดิ
บ่หยอก
เพิ่นเคยโดด
บ่เคยโดด
เออ
เออ
บ่จักหยังบ่ฮู้เมื่อหยังดอก
ยันเจ็บเหมือนโดด
บ่มันอ่อน
เออ
ฮะ
มันอ่อนรับตาลงมาแล้ว
ที่อยากไปแล้วก็ไปแล้วนะเนาะประมาณนี้
บ่โดดลงมาวิ่งเรื่องว่าควบแล้วเพิ่นว่า
ว้าตะ
โอ
ตายเรื่องเบี้ยเจ็บ.
้
เนาะ
อิ่มแล้วกินมะหมูนะ
งัว
หาหมอหมอก็จนยอมบ่ยังฮู้ว่าแต่ว่า
อิ่มเลย ลายอ่ะ
กินได้
ช่วยแต่ไป
อืม
อืม
ก็แต่ว่าบัดอยากไปแล้วก็ไปเนาะ
ไปไป
อืม
หมอจนยอมได้หมอไทยกัน
เพิ่น
อืม
ก็
ยอมแล้วบ่เนี่ย
ก็มาเอาถามหยังก็
ชักยาชงเข็มมานี่
มาถามหยังก็รู้เรื่องบัดเนาะ
ถามไม่ฮู้เรื่องว่าแต่ว่า
อืม
อืม
บ่จะไปจักของเฮ็ดจักของผัวของหยังเอายาให้ได้ไหมอีกว่านี่
เออ
หมออยู่ฝั่งไทยน่ะบ่
งานหมอที่เวียดหมอพาไป
อื
เออ
ม
คือน้องชาเป็นชาเพิ่นเนี่ยบ่ไข้ได้นี่นะตื่นมาไปหาชื่อขนมยากมาก
อืม
มันย่างมันกี่
เนาะ
ว่าเนาะ
นาทีเนาะเขาทำเนาะ
อืม
อันนี้แบบมีแต่
แม่นบ่
เขาทำเมื่อกี้นาทีทำก่อน
ไป สิบ่อยเรียกกี่ไปทางใด
เออ
อืม
ชื่อขนมแล้วบัดเล่นมันออกทางผีภาษามาไหล
แล่นไปหยังน่ะเนาะ
อืม
ไปยังพุ่นน่ะ
มาหาดิ
ไปหาดิน
ไปหาไผแต่คุณน่ะ
มาหาพ่อ
อืม
พ่ออยู่พุ่นบ่
เรียนไปหาพ่อเอาแล้ว
เห็นบ่พ่อนะ
มา
ไปหาพ่อโต
อืม
เห็นบ่
เห็น
เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่
มา
เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่
เป็นนอนไปพระอยู่
อื
เออ
ม
ไปท่าพนมในบ้านเนี่ย
ม่วนเป็นแนวใด
ไปถามหาเสียมว่าเพิ่นมาพูดไผนะ
หน่อยพูดตาย
แม่นบ่บ่พูดของน้ำ
เฮ้ย
นั่นหนึ่งนั่นหนึ่งลากันหนึ่ง
อืมนายไม่ค่อยได้หนีพ่อไม่เป็นใช่
ไม่กูถ่ายเนาะ
อืม
มีห้องน้ำเด้กดคุมเอา
อืม
ไม่ถ่ายนะ
มีห้องน้ำ
เด็กน้อย
เอาผู้น้อยมาที่นี่เด้
เอาเมื่อไร
ยัง
มา
บอกบ่ได้ถ่ายนะเอาหมูให้มันนะ
อืม
อยู่กินนอกมา
อืม
อ่ะอิ่มนะครับไปกินนอก
อิ่มแล้วเจ้าน่ะ
พาเพื่อนอะไรกับอิ่มเลย
อืมกิน
คือกินน้อยแท้
คือกินน้อยแท้บัดนี้
หน่อยแท้
บ่กินไม่แห้งแล้ว
ป้า
อืม
เอาไปให้ปิ้งกินเลยเนื้อออกนอกผมไว้
ยังไม่ขึ้นมาเขายังอยู่ตารางอยู่
ไม่ยังน่ะเรายังดิ่งอยู่
อ่ะ
อ้อนมากินหมูร้อน
เดี๋ยวก็เอิ้นเขามาเดี๋ยวก็เอิ้นออกไปเดี๋ยวก็ไล่เขาออกไปเยอะ
ไล่ออกไล่เข้า
ป้าคนเดี๋ยวมันนี่
ย่อออกนอกผม
เอิ้นออกเขามาทีนี้เขามาพอหึงเลยก็ไล่ออกไปอีกได้บ่นี่
เพิ่นจะมือป้าและจะไหลเพิ่นตลอด
โดย
บ่ได้ได้เอิ้นมาดิ
เออ
เดี๋ยวบ่เล่นน่ะใช้แต่เวียกเพิ่นก็จะเมื่อบัด
เข้าไปได้ไม่ใช่อะไรปาดชูกินด้วย
บ่
กินบ่รับชี
อืม
น่ะ
โยอยากเลยเนาะอืม
เดี๋ยวหวยได้ กินรับชีเด้อมานำบานนี่
กินแหละ
บ่ได้ทางกันนั่นเนาะบ่ได้ถือของคน
เมื่อใด
บ้านนี่
ได้บอก
วานนี้
หมอก็ยังยอมเนาะ
หมอยอมนะหมอไทยก็ยอมนะ
อืม
เออ
เรากินไปเรื่อยๆกินจนเบิดอายุไทยมาได้ว่ะ
อืม
อืม
จักปวดไข้เนี่ยใช่เนาะ
คือเวลาเพิ่นถามหยังนี่รู้เบิดติ
หม้อช่วงนั้นก็คือว่าไข่แน่แล้วเนาะ
ไข้เนี่ย
อืม
ไปหารถมานะมาไว้ได้ช่วงมาไว้
อืม
ยอดรถเอาอยู่พุ่นมันก็ ตู้ชิดแล้วว่า ตื่นตั้งแต่สามโมงเราบ่ได้อยู่ได้นอนกลางคืนเฒ่าไปคืนเดียวสองคืนลงตาลำบ่ได้แล้ว
เออ
ว่าเออเพิ่นนะบ่
เออเออ
เพิ่นนะวงตะลำ
อยู่ดู
เออประตูชิดนะเออ
เออ
บ่ไหวแล้วว่ะคันเด็กน้อยป้าล่ะเพิ่นมาตัวเข้าห้องน้ำแล้วฝ่ามือใช่ได้แล้วว่ะหึนนี่เนาะแล้วว่ะแบบห้องน้ำห้องน้ำมันยิงคันห้องน้ำผู้ชายก็สิเร็วเร่คักอยู่ดอกแล้วว่ะ
เออ เออ
นี่เป็นรังใช้บูเมื่อเพิ่นลอยออกแล้ว
เออ
คำแท้บ่ปิงเปียง
อืม
บ่คำปลอม
บ่แม่นเดืองครับ
คำปลอมได้เนาะไผสิคำแท้
นะเรื่องนะ
อืม
โอ้ไม่ใช่ได้คำเดือง
คำแบบในขอจะนั่น
นะ
คำแบบในขอจะฮะ
โมอันนี้ไม่ไม่กับเคน
ฮะ
ไม่กันแค
มันเค็มใช่
งามเนาะ
หนังสือหยังอะนะ
อยู่พระเจ้า
อืม
อ่านได้ไหม
มันชื่ออะไรนะ
บ่
ชื่อการนี้นะ
อ่านออกอยู่บ่
เออ
อ่านออกอยู่บ่
อ่านให้ฟังดูค่ะ
อ่านดิได้อ่านบ่ได้เจ้าอ่านมัน
อ่านตอนไหนน่ะ
เองอ่านบ่ไหวดอกนี่น่ะหลายเจ้า
ตัวชื่อตัวน้อยวะ
เออตัวน้อยเองมองเองมองบ่เห็นอีกเด้
จำนาเจีย
ไอ้เจ้าเขียนตัวน้อยอะไรอีกนะ
อืมอืมตัวก็อ่านเป็นเนาะ
เจ้าบ่เกณฑ์เจอในปึ้งมัน
แม่น
ในบีกพร้อม
เคยดมเลยมันเย็นเนี่ย
อืมอืม
มันหอมไม่แย่
อืมไผถักผมให้บัดนี้คืองามแท้
ปี
อืมกี่ว่าถักเองอีกนะงามเนาะ
แม่เพิ่นก็เบิดความสามารถแหละเนาะ
แล้วเอาไปเฮ็ด
อืม
หลายคนก็แนะนำว่าแบบคือบ่ปล่อยไปเลยเพิ่นว่า
ปล่อยไปเลยยัดไปเลยเนาะยัดมา
อืมแม่น
ไปจักมาไผกัดไปชื่อขนมตูชาไปชื่อขนมยังแล่นจักเป็นสา
อืม
ไปเลย
แล่นไปชักนะวะแล่นหาพ่อหาแม่เลย
อืม อืม
เนี่ยเป็นยังพาไปจักมันอยากไปเองมันอยากไป
อืม
เออ
อืม
ไม่ได้แต่ถิ่มไว้จักพวกนั้นแม่นพวกเจ้าอยู่พวกนั่นแม่นก่อนว่าหลังจากอาทิตย์หนึงเดี๋ยวจึงคอยออกกำลังกายอีกแล้ววะแต่ที่นี่ออกกำลังกายมามาใหม่ๆ
ปล่อย
วีไปเด้อเพิ่นหนึ่งเด้อวี
พอแห้งแล้วแม่ก็ย่อ
ถ้า
ไปเด้อ
ถ้าปล่อยไปเลยพยายามบ่เห็นหน้าลูกเนาะ
เนี่ยไปทางเนาะไปบ้านอื่น
บอกคุณพูนอยู่
อืม
บ้านไกลยันบ่เห็นได้
อยู่ไทยยังไง
ได้แม่นบ่
เกิดเห็นนอนน้ำเห็นแล้วบัดดีได้
ได้
อืม
เออ
คือว่านี่ก็ดีน้ำรถน่ะตู้จิตหาเจ๊
ไว้นั่นแล้วอันนั้นนะไว้ให้เจ้ากินนะนะเจ้าอย่าเอ็ดมันแบบว่ายันมันโบบเด้เจ้ากินมีแซ่บได้เออมัดไว้
หาซอย ญาติตกใจญาติไปโทษแม่บุญนาวค่ะคนนี้ละว่าลูกกันมาละว่ะอืม
จักสิไปหารำทางใดติ
จักหาน้ำห้องใดละวะ
นี่จะไว้บ้างนี่
หาเจ๊งกับพ่อหมอหาซอยละวะ
ว่าเจ้าเยอะแล้วเจ้าบ่กินเด้อ
อืม
อืม
เพิ่นว่าไปดีอยู่พื้นรถป้าละวะกันนิดหน่อยพ่อขามือเลยละหึนได้ละวะ
บ่
จักสิว่าโรคหยังเนาะ
อืม
แบบว่าหมอเพิ่นก็ยังเว้าบ่ได้ว่าโรคหยัง
หมอเพิ่นว่าเป็นภาพเป็นมีดเป็นหยังยังก็ให้ใกล้แม่เด้อเหรอยันเวลานอนเวลา ยังยุดใช้แม่ใช้หยังเหรอ
อันบุญเดือนสามนี่ไปบ่
เออ
ไว้
ที่เราที่เราจะพาไปมัน
แต่แล้วแล้วกับเจ้า
ไปก็พอ
ไปกับพ่อ
เนาะ
อืม
จำเราบ่คนหลาย
แม่นแหละ
ไปบ้านไหนบ้านยา
อืม
ไปเห็นน้ำห้านน้ำนั่นเขาก็สิเอาอีกแน่ของแพงครับ
หัววัวมีบ่
พ่อแม่ปลูกผัก
คันอยู่แนวนี้ผัดยังว่าพอได้เว้านำลูกพอได้เห็นหน้าลูกเนาะปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยก็หลายคนว่าแบบปล่อยไปตามใจเลยให้เพิ่นกลับมาเองซี้นะ
กลับมาไปเนาะ
คือสิไปแบบว่าไปหลาย
อืม
ไปค่ำแล้วก็มาให้เนาะเนาะ
บ้านหลายเมืองได้บัดนี้เนาะ
ไปเลยเลย
คนก็คนงามอยู่ ไปนั้นไม่ได้เลยสารหน่อย
อืม
ไปแล้วยันผู้บ่าวก็มานำแล้วเนาะ ไปแต่ละบ้านแต่ละบ้านเพื่อได้ผู้บ่าวมานำ
บ่รังรวดมา
ฮะ
อืม
บ่รังรวดมาว่ะ
แม่นบ่
อืม
งามบ่แนวนั้นแหละ
ว่าว่าพูดมาว่าว่าเรียกว่า
จะมีย่านบ่จะไป
ญาติเขาขอบขอบคนจริงว่าญาตินะชื่ออะไรญาติครับผมชื่อ
อืม
อืม
เลย
จะไปวันจะมีย่านบ่จะโดดถึงจะมีย่านเจ็บบ่
อืม หมู่เจ้ามีหลายบ้านอยู่หมู่เจ้าน่ะอยู่บ้านใดแน่บ่สามะนาว
เออน่ะ ทั่วประเทศ
ป๊า
ทั่วประเทศ
ด
อืมได้แท้เนาะ
ว่าแนวค่าเลย
คันปล่อยเจ้าไปเจ้าสิไปหาไผก่อนหมู่
อืม
หมู่เจ้านี่นะ
หาผัวก่อน
อ้าโตเป็นเป็นตาแม่สิปล่อยไป
ไปหา ไปหาผัวก่อน
ไปหาผัวที่
แม่สิปล่อยไปเพิ่นสิไปหาผัวก่อนไผสิปล่อยไปอันนี้
มาแล้วไปกึมมันว่านี่ว่ามานักของเราคนไทยผมเบิ่ง
อ่า
อืม
เห็นอยู่ผู้ชายเจ้าเป็นไผผมเป็นผัวเจ้าได้แต่ผัวชาวเลอผัว
อ่า
แม่นได้เราบ่กล้าลงมาเราอายเพิ่น
อืม
บอกจริงไปเห็นดอกไม้เจ้าไปเห็นดอกไม้ใส่ตัวชิดก่อนยอมมาจะว่าจะเป็น
ดอกอันคือเมื่อตะบอนนี่
บอกว่าหยุดหยุดหยุดก็บ่ได้ถอยแล้วอ่ะ
ดอกเข็มโกโกโกคือไปเกลือล้านแล้วก็ไปดอกเข็มมันเด้
อ่า
เออ
นั่นน่ะมันงามเลยนะ
อืมงามเลย
เพิ่นปลูกเพิ่นของเพิ่นเนาะเพิ่น
ใส่คายบ่
ว่าใส่ใคร
นี่อันนั้นเฮือนเพิ่นเนาะ
แข่งขันนะ
เออ
เออ
ไปตะตู้ไว้พอหมอเนาะไปตู้ใหญ่เนาะพอหมอเนาะ
ฮะ แม่นแต่มีเฮ็ดเพิ่นแล้วเนาะ
รุ่นเนาะ รุ่นเนาะรุ่นน่ะ
สงสัยเพิ่นอ้อหน้าแล้วมีเฮ็ดเพิ่น
บ่เห็นบ่บ้านเดียวกันนะ
บ่แต่ข้อยไปบ้านเพิ่นมื้อเช้านี้ข้อยไปถ่ายคลิปข้อยไปทางนั้นแหละลง
อืม เราเห็นบ่เจ้า
อื้อ
แล้วบอกอยู่บ่ว่าเฮามาแล้วนะ
บ่แล
บอกว่าบ่เห็นอยู่จัง
ข้อยมีฮู้ว่าเจ้ามาข้อยหากะเห็นนั่นเขาเอาคลิปลงว่าเจ้าแล่น
เราอ้วนบ่
โอนขี้โพนมื้อหน้าก่อนเขาค่อยเห็นเพิ่นเด้อ
โอ้ยว่าดีเด้อ
ถ้าข้อยไปทางบ้านพินใต้เด้อ
ไปชื่อไผ่ตะแพร่ไว้ทักได้เจ้าบอกเลขเราเจ้า
เจ้าทักเป็นบ่
อืม
อืม
เจ้าทักเป็นบ่ทักแผลน่ะ
เป็น
เออเป็นเนาะ
เป็นตามถิ่นก็เป็น
ตามสิ่งสารน้อย
ทำเองด้วยสักคืน
อืม
แพ้กระทักให้เด้อสักวาหนึ่งเด้อเอางามๆเด้อ
โด
อืม
โดยว่า แต่ตัวไปแนวนี้ตัวบ่กระบาปแม่บ่เลย
อืม
เล่นไปตลอด
ไปไว้ที่เด้อ
บ่ย้านแม่เมื่อยบ่
ไปไว้แท้
มาจอบเจ้าหั้นแหล้วเนาะยันจะปบ คือคล้ายๆอยู่หรือว่าเฮ็ดเอาบ่
อืมไม่เห็นเอาไม่เห็นเอา
อย่าว่าเด้อเมื่อนะเพิ่นว่าร้ายแม่ เพิ่นก็ร้ายตลอดบ่
อืม เอ้าคือให้แม่
เออ
มันเป็นรังกระสาบมันแห้ง
บ่
เพิ่นก็สากใส่แรง
แล้วสากใช้ได้เพิ่นอยากให้
บัดเจ้าตีเพิ่นวานนี่เด้ซะ
อยู่ว่าจะเอามังหน้าออกมาใส่ตู้ไป
อืม
มาที่ไหนบัดนี้
มะนาวได้เลย
บอก
เพื่อนพมแหละ
มะนาวตู้เย็นพอมอพู
แม่
อืม
เจ้าคือมีหนอน
ไป
เดี๋ยวนอน
อยากนอนนั่นน่ะว่าเราให้โทรมาสักเย็น
นอนกันเลยเด้อ
เบิ่งตาคือสิเชื่ออยู่เฮา
อ่ะนอนนอนนอนรถ
เอาบ๊ายบ๊ายบายก่อน
เฮาเบิ่งน้ำคลิปกัน
บ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบายก่อน
คืออยากนอนอยากนอน